ผมโปเต้ครับเบญจพลอุบลบานครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับโปเต้ในช่วงกอล์ฟทิปนะครับ วันนี้ผมมาเล่นกอล์ฟที่สนามกอล์ฟยูนิแลนด์นะครับพอดีตีช็อต2ของพาร์ 5มาแล้วลูกไม่ on นะครับ คำนวณทิศทางพลาดนิดหนึ่งนะครับลูกออกมาทางซ้ายเพราะตอนแรกคิดว่ามีลมจากซ้ายไปขวา แล้วก็ในขณะที่ตีมามีลมกระโชกเข้ามาคือเป็นตีทวนลมก็เลยตกสั้นไปนิดนึงโอเคโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าลูกตกบ่อทรายนะครับ เราก็จะเล่นโดยการระเบิดทรายกันซะเป็นส่วนใหญ่ นะครับโอเคถ้าเกิดเป็นมือเก่าหรือว่ามือที่มีความมั่นใจในการระเบิดทรายเนี่ยมันก็คงไม่แปลกในการที่ท่านจะเล่นด้วยการระเบิดทรายแบบนี้นะครับโอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ ผลงานดีทีเดียวครับท่านผู้ชมครับโอเคผมต้องยอมรับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่มีความมั่นใจในการระเบิดทรายมาก แต่ปัญหาสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือคนที่มีปัญหาเรื่องของการเล่นในบ่อทรายเช่นตีแล้วบินไปเลยนะครับข้ามกรีนตกน้ำหลังไปเลยหรือว่าตกทรายหลังตีแล้วไม่ออนหรือว่าบางคนตีในทรายแล้ว3ทีก็ไม่ขึ้น4ทีก็ไม่ขึ้นผมมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ว่าจะทำยังไงถึงจะเล่นปลอดภัยในช็อตนี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเล่นกันครับโอเคปั๊บ นะครับโอเค ลูกตกอยู่อย่างนี้ นะครับ ผมแนะนำว่าสำหรับคนที่เล่นกอล์ฟใหม่ๆนะครับขอให้ท่านเลือกอุปกรณ์ที่ ท่านอาจจะคิดว่ามันใช้ไม่ได้ในบ่อทรายนั่นก็คือพัตเตอร์ครับ โอเคการพัตลูกจากบ่อทรายเนี่ย ไม่ยากครับแล้วก็ รับรองว่าผลงานเนี่ยจะดีกว่าการที่ตีแล้วลูกไม่ออกจากบ่อหรือตีแล้วลูกบินข้ามกรีนไปเลย แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะต้องคิดอยู่ก่อนที่เล่นช็อตนี้คือต้องดูว่าขอบบังเกอร์เนี่ยนะครับพอดีหลุมที่ผมยืนอยู่เนี่ยขอบบังเกอร์เนี่ยไม่สูงเกินไปนักนะครับเราสามารถพัตลูกแล้วให้มันวิ่งทะลุนะครับขอบบังเกอร์แล้วไหลไปหากรีนได้ แต่ในมุมตรงข้ามถ้าเกิดเป็นกรีนที่ยกสูงนะครับขอบบังเกอร์สูงๆช็อตนี้อาจจะยากหน่อยท่านก็ต้องกลับไปซ้อมระเบิดทรายเอานะครับโอเคสำหรับขอบบังเกอร์ไม่สูงมีวิธีการเล่นก็เหมือนเราพัตธรรมดานี่แหละครับนะครับ กฎของการเล่นในบ่อทรายคือเขาห้ามจด พัตเตอร์ในบ่อทรายอยู่แล้วนะครับแต่ว่า จดอุปกรณ์ในบ่อทรายอยู่แล้วแต่เราสามารถซ้อมพัตได้ครับโอเค จดรอยนิดนึงจับ choke นะครับจับ choke คือการจับพัตเตอร์ให้สั้นลงมาเพราะว่า เวลาเราพัตเนี่ยนะครับเราต้องการเข้าไปโดนประมาณเหมือนกับ ตี top อะครับแล้วใส่เหมือนตีโดนกลางลูกแบบนี้นะครับเพราะเราต้องการให้ลูกเนี่ยพุ่งแล้ววิ่งขึ้นจากขอบบ่อทรายเรื่องของน้ำหนักเนี่ยเป็นเรื่องที่เราจะต้องประมาณเอาครับจากจุดที่ผมยืนอยู่จนถึงขอบกรีนเนี่ยประมาณสัก 12-13 หลาโอเคผมจะลองเล่นดูนะครับ วิธีนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ ตีทรายไม่ได้จริงๆครับลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูโอเคตำแหน่งลูกนะครับก็คือวางค่อนซ้ายนิดนึงการวางลูกค่อนซ้ายจะทำให้เราปล่อยพัตเตอร์ไปในขณะที่เราจับไม้สั้นด้วยเนี่ย หัวของพัตเตอร์นะครับจะไปโดนประมาณสักกึ่งกลางลูกพฤติกรรมของลูกคือจะพุ่งออกจากขอบบ่อทราย น้ำหนักคงต้องเผื่อไปนะครับความคาดหวังในช็อตนี้ on หรือไม่ก็คืออย่างน้อยให้ขึ้นจากขอบบ่อทรายไปก่อนโอเคเดี๋ยวไปดูวิธีการกันนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมครับ ผลงานออกมาดีทีเดียวอย่างที่ผมบอกนะครับ ช็อตนี้เหมาะสำหรับคนที่ ตีระเบิดทรายไม่ได้นะครับแล้วก็เทคนิคในการเล่นนะครับจับไม้สั้นลงมานิดนึงครับหรือว่า choke down ลงมาจด บอลนะครับ ค่อนข้างด้านบนตำแหน่ง ball position อยู่ทางด้านซ้ายเวลาพัตเนี่ย เผื่อแรงออกไปเลยครับอย่างที่ผมบอกความคาดหวังของเราคือออกจากบ่อทรายก่อนจะสั้นไปบ้างหรือว่าจะทะลุไปบ้างแต่ขอให้พ้นจากเขตอุปสรรคที่เราไม่ชอบเนี้ย ออกไปได้ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับลองนำเทคนิคการพัตในบ่อทรายไปใช้ดูสำหรับนักกอล์ฟมือใหม่ผมรับรองว่า ท่านจะเสียแต้มน้อยมาก จากที่เคยเสียหลายๆแต้มจากการเล่นในเขตอุปสรรคของบ่อทราย โอกาสหน้าพบกับโปเต้ในช่วงกอล์ฟทิปใหม่ครับสวัสดีครับ